และถามว่าวันนี้ถ้าใครเป็นอุปสรรคในเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยแล้วผมจะปล่อยเฉยไหมผมไม่ปล่อยเฉยแล้วครับ แต่วันนี้เนี่ยที่อยากจะมาซักซ้อมความเข้าใจกันก็คือว่าการทำงานเนี่ยมันมีความเป็นเอกภาพ แล้วมันคิดตรงกันในขณะนี้ว่าความมั่นคงแก้อย่างไร การเมืองแก้อย่างไร แล้วเราก็กำลังเดินไปข้างหน้า เราขอความเข้าใจจากประชาชน และเรา รู้รับรู้ตลอดเวลาถึงอารมณ์ความรู้สึก ซึ่งมันก็คงถูกใจบางคนไม่ถูกใจบางคนนะครับ แล้วก็ที่ผมพูดไปวันก่อนเนี่ยก็ตีความกันไปต่างๆนานา ที่ผมบอกว่าถ้าผมแก้ปัญหาไม่ได้ผมไม่อยู่ ผมพูดจริง พูดจริงเนี่ยไม่ใช่ถอดใจไม่ใช่ประชดไม่ใช่อะไรครับ แต่ผมรู้ว่าผมอยู่เนี่ยผมมีหน้าที่ทำอะไร ถ้าผมทำหน้าที่นั้นไม่ได้ ผมไม่ควรอยู่ เพราะฉะนั้นตราบที่ผมอยู่คือผมทำทุกวันทำตามหน้าที่ แล้วก็เป้าหมายของผมยืนยันเลยว่าไม่เกี่ยวกับตัวผม แต่ว่าเกี่ยวกับอนาคตของสังคมประเทศชาติ และลูกหลานคนไทยทุกคน
ค่ะอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีเคยพูดว่าท่านจะเป็นนายกรัฐมนตรีของทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าสถานการณ์จะพัฒนาการไปอย่างไร กลุ่มประชาชนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนจะรักหรือจะไม่รักท่านนายกอย่างไร ก็คงจะคาดหวังให้ให้รัฐบาลปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างเท่าเทียมกัน แล้วก็กองทัพก็คงจะเป็นกองทัพของประชาชนนะคะจริงๆแล้วก็มีข้อสงสัยอีกมากมายนะคะ แต่ว่าด้วยเวลาอันเหมาะสมเพียงเท่านี้หนึ่งชั่วโมงก็คงจะได้รับเกียรติจากท่านนายกรัฐมนตรีและท่านผู้บัญชาการทหารบกนะคะชี้แจงทำความเข้าใจแล้วก็ พูดถึงจุดยืนของทั้งสองท่าน ซึ่งก็หมายรวมไปถึงคณะกรรมการและผู้ที่เกี่ยวข้องในการดูแลความสงบเรียบร้อยอยู่ตอนนี้ในภาพรวมได้พอสมควรทีเดียวนะคะ ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ และช่วงต่อไปนะคะพบกับท่านนายกรัฐมนตรีที่จะชี้แจงพูดคุยกับประชาชนเพิ่มเติมนะคะ ส่วนดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งต้องลาไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับที่ชมไปเมื่อสักครู่นั้นเป็นการบันทึกเทปเมื่อวานนี้นะครับซึ่งท่านผู้บัญชาการทหารบกในฐานะหัวหน้าหัวหน้าผู้รับผิดชอบ ในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินได้มาร่วมบันทึกรายการเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจถึงหลักคิดและแนวทางการปฏิบัติของรัฐบาลในปัจจุบันเพื่อแก้ไขสถานการณ์ ผมถือโอกาสนี้เรียนครับว่าทราบเมื่อเช้านี้ในช่วงที่มีการออกอากาศ รายการซึ่งได้บันทึกเทปไว้เมื่อวานนี้ก็มีการก่อกวนสัญญาณนะครับซึ่งขณะนี้ทางผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยกำลังเร่งสอบสวนและก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ผมขอเรียนกับพี่น้องประชาชนครับว่านอกเหนือจากสิ่งที่ได้พูดไปในรายการที่ท่านเพิ่งได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ การทำงานของรัฐบาลที่เกี่ยวเนื่องกับผลกระทบทางด้านการชุมนุมนั้นก็ทำอย่างต่อเนื่องสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติในหลักการว่าในเบื้องต้นนั้นการชดเชยการเยียวยากับผู้สูญเสียผู้ได้รับบาดเจ็บ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นก่อนหรือในช่วงวันที่สิบเมษายนและแน่นอนล่าสุดก็คือวันที่ยี่สิบสองนั้น ก็จะมีการดำเนินการชดเชยเยียวยาตามหลักเกณฑ์ซึ่งได้เคยกำหนดเอาไว้ ที่ใช้สำหรับเหตุการณ์เมื่อวันที่เจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และเหตุการณ์ในเดือนเมษายนปีที่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือชดเชยเยียวยาในเบื้องต้น นอกจากนั้นครับในแง่ของปัญหาผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้ประกอบการ พ่อค้าแม่ค้าและผู้ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านเศรษฐกิจจากพื้นที่ราชประสงค์นั้นครม.เศรษฐกิจและก็การประชุมร่วมระหว่างภาครัฐกับเอกชนก็ได้กำหนดแนวทางเบื้องต้นนะครับซึ่งผมจะนำเสนอต่อครม.เศรษฐกิจและครม.ในวันสองวันข้างหน้านี้เพื่อที่จะเร่งให้การช่วยเหลือ กลุ่มที่เราจะให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นนั้นก็คือกลุ่มแรกคือลูกจ้างนะครับโดยเฉพาะลูกจ้างที่เป็นการจ้างแบบรายวันหรือจ้างแบบเฉพาะกิจและก็ถูกเลิกจ้างหรือไม่มีการจ้างไปเนื่องจากว่ากิจการต่างๆนั้นปิดอยู่นะครับกลุ่มนี้ก็จะต้องเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับการช่วยเหลือ ขณะนี้เราได้มีการปรึกษาหารือกับผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของธุรกิจโรงแรมธุรกิจร้านค้าต่างๆนะครับและได้มีการนำข้อเสนอมาแล้วว่าความเดือดร้อนประมาณการความเสียหายเป็นอย่างไรนะครับวันสองวันข้างหน้านั้นสิ่งแรกที่เราคิดว่าจะสามารถดำเนินการได้ก็คือเรื่องของการช่วยเหลือที่เกี่ยวข้องกับทางด้านสภาพคล่องนะครับและก็รวมไปถึงกรณีของสินค้าบางประเภทซึ่ง มันมีอายุจำกัดในการที่จะต้องเร่งขายหรือเร่งระบายออกไปก็จะเป็นการหาแนวทางในการที่จะช่วยเหลือตรงนี้และก็บรรเทาความเดือดร้อนนะครับ นอกจากนั้นในส่วนของความเสียหายที่เกิดขึ้นในภาพรวมนั้นก็จะเร่งหาแนวทางที่เห็นว่ามีความเหมาะสมยุติธรรมนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้กับผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ทั้งหมด ผมก็เลยถือโอกาสเรียนครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นก็ได้มีการประเมินในเรื่องของเศรษฐกิจในภาพรวมครับ ที่จริงเป็นที่น่าเสียดายมากว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ ความไม่สงบหรือการชุมนุมทั้งหลายนั้นเนี่ยเศรษฐกิจไทยนั้นกำลังอยู่ในช่วงที่ขยายตัวได้เกินเป้าหมายครับ หลายท่านอาจจะจำได้นะครับก่อนหน้านี้มีการประมาณการว่าเศรษฐกิจจะเติบโตในปีนี้ประมาณร้อยละ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า แต่พอตัวเลขในเดือนมกราคมกุมภาหรือครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมออกมาไม่ว่าจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการจับจ่ายใช้สอยการใช้กำลังการผลิตการส่งออกการท่องเที่ยวนั้นปรากฏว่าแม้แต่องค์กรระหว่างประเทศนั้นคิดว่าประเทศไทยหรือเศรษฐกิจไทยในปีนี้เนี่ยน่าจะสามารถเติบโตได้ถึงร้อยละ หกจุดสอง แต่ว่าหลังจากเกิด การชุมนุมขึ้นนะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆจวบจนถึงปัจจุบันนี้และมีแนวโน้มว่าถ้ามีการดำรงต่อไปนั้นก็ทำให้หน่วยงานของทางราชการเองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะปรับตัวเลขขึ้นไปอย่างที่มีการคาดการณ์ก่อนหน้านี้ได้ ในทางตรงกันข้ามนะครับคงจะต้องดูผลกระทบอย่างชัดเจนที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้แล้วก็เดือนที่ผ่านมานะครับรวมทั้งสถานการณ์ต่อไปว่า จะต้องมีการปรับตัวเลขการประมาณการอย่างไรผมเรียนซับครับว่าขณะนี้เนี่ยสิ่งที่กระทบชัดเจนแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว อาจจะไม่ใช่ในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะว่ายังมีนักเดินทางที่เดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยอย่างต่อเนื่องแต่ขณะนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็เริ่มมีคำเตือนหรือคำแนะนำจากรัฐบาลของประเทศต่างๆในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเข้ามาประเทศไทยและเราได้เห็นการยกเลิกการจองในเรื่องของการเดินทางก็ดีในเรื่องของโรงแรมก็ดีมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วง ที่เหลือของเดือนนี้ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความเสียหายที่เราก็จะต้องเร่งบรรเทาแก้ไขครม.เศรษฐกิจเองนั้นก็ได้มีมติที่จะต่ออายุมาตรการบางมาตรการเช่นการรับประกันสินเชื่อของผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือผู้ประกอบการรายย่อยเพื่อแก้ปัญหาสภาพคล่องต่างๆขณะเดียวกันเนี่ยอุปสรรคที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนทั้งหลายก็กำลังดำเนินการแก้ไขความจริงต้องเรียนเลยครับว่ายังมีบริษัทใหญ่ๆที่แสดงความสนใจที่จะมาลงทุนในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง แต่ช่วงนี้ก็คงจะต้องมีการรอดูสถานการณ์ซึ่งรัฐบาลก็จะเร่งแก้ไขนะครับแล้วก็ขณะเดียวกัน ปัญหาที่ยังค้างคามาเช่นกรณีมาบตาพุดนั้นผมก็เรียนครับว่าผมยังได้มีการประชุมอย่างต่อเนื่องเพื่อคลี่คลายปัญหาอุปสรรคต่างๆให้การดำเนินการในส่วนของผู้ประกอบการและการดูแลผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่มาบตาพุดและจังหวัดระยองได้รับการดูแลมีโครงการที่เข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องมลพิษอย่างต่อเนื่องนะครับงานของรัฐบาลนั้นผมอยากจะเรียนครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องเศรษฐกิจครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต่างประเทศเรื่องสังคมหรือปัญหาใหญ่ๆในเชิงโครงสร้างนั้นมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นเรื่องงานต่างประเทศนั้นก็ขอเรียนว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังมีการมาเยือนของนายกรัฐมนตรีของจอร์เจียนะครับแล้วก็ความจริงในสัปดาห์ต่อๆไปเนี่ยยังมีผู้นำประเทศซึ่ง มีกำหนดการที่จะเดินทางมานะครับแต่ว่าก็คงจะรอดูสถานการณ์อีกระยะหนึ่งเพราะฉะนั้นงานทางด้านการต่างประเทศเองก็มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องรวมทั้งการที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีไตรรงค์สุวรรณคีรีได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องกับนิวเคลียร์นะครับที่กรุงวอชิงตันนั้นก็ได้มีโอกาสพบปะกับผู้นำประเทศต่างๆค่อนข้างที่จะเป็นจำนวนมากได้มีโอกาสที่จะได้ทำความเข้าใจกับสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะฉะนั้น ต่างประเทศนั้นก็มีความเข้าใจที่ดีพอสมควรเกี่ยวกับสถานการณ์ในปัจจุบันและก็คงเป็นเรื่องที่เราก็จะต้องมีการชี้แจงอย่างต่อเนื่องต่อไปเพื่อให้เห็นถึงเป้าหมายของรัฐบาลในการดำรงความเป็นนิติรัฐและการปกป้องระบอบการปกครองในปัจจุบันของของประเทศนะครับขณะเดียวกันงานทางด้านสังคมนั้นไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านการปฏิรูปการศึกษางานที่เกี่ยวข้องกับระบบสุขภาพนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็มีการประชุมเป็นปกติในส่วนของคณะกรรมการนโยบาย การปฏิรูปการศึกษาก็ดีในเรื่องของคณะกรรมการนโยบายสุขภาพแห่งชาติก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นทุกปัญหาเนี่ยมีการดำเนินการแก้ไขโดยรัฐบาลและส่วนราชการตามปกติสำหรับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจหรือโครงสร้างต่างๆนั้นก็เช่นเดียวกันครับครม.ได้มีมติสำคัญนะครับในเรื่องของการที่จะนำเอาเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับเข้ามาทดแทนภาษีโรงเรือนภาษีบำรุงท้องที่นะครับซึ่งจะมีรายละเอียดเพิ่มเติม หลังจากที่มีการรับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมรวมไปถึงการให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกามาดำเนินการเพื่อที่จะตรวจสอบรายละเอียดต่างๆ กฎหมายฉบับนี้ผมอยากจะเรียนสาระสำคัญนะครับก็คือเป็นกฎหมายที่เป็นเครื่องมือซึ่งหลายประเทศใช้ครับในการสร้างความเป็นธรรม ทำอย่างไรที่จะให้การใช้ที่ดินนั้นเนี่ยเป็นประโยชน์สูงสุดนะครับไม่ปล่อยให้มีคนจำนวนน้อยๆสามารถที่จะสะสมที่ดินเป็นจำนวนมากได้ในขณะที่มีประชาชนจำนวนมากเนี่ยขาดที่ทำกินเพราะฉะนั้นหลักก็คือการจะใช้เครื่องมือทางด้านภาษีเนี่ย เป็นตัวที่จูงใจให้เกิดการกระจายการถือครองที่ดินรวมไปถึงการนำเอารายได้นั้นเนี่ยไปให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและการมีกองทุนในเรื่องของธนาคารที่ดินไว้แก้ปัญหาสำหรับพี่น้องประชาชนคนยากคนจนที่ไม่มีที่ทำกินนะครับแต่ภาษีตัวนี้นั้นจะมีข้อยกเว้นสำคัญก็คือสำหรับเกษตรกรและสำหรับเรื่องของที่อยู่อาศัยขนาดเล็กนะครับที่พอเหมาะพอควรซึ่งรายละเอียดว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็หมายความว่าการยกเว้นนั้นจะยกเว้น ที่อยู่อาศัยพื้นที่เท่าไหร่หรือมูลค่าเท่าไหร่นั้นเป็นเรื่องที่จะมีการรับฟังและประชาพิจารณ์เพราะว่ากฎหมายฉบับนี้มุ่งสำคัญในคือเรื่องของความเป็นธรรมและก็การมีรายได้ให้กับท้องถิ่นรวมไปถึงการมีเงินสำหรับที่จะมาแก้ไขปัญหาในเรื่องของที่ทำกินของพี่น้องประชาชนผมเรียนครับว่าการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาความยากจนหรือปัญหาโครงสร้างหรือความไม่เป็นธรรมนั้นเนี่ยรัฐบาลได้ทำมาโดยลำดับ